สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะะอาจารย์ฝากให้ทุกคนนะคะ ถ้าสงสัยอยากจะได้รับคำตอบอะไรถามใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาไล่ตอบให้เนาะทำคลิปตอบให้ไปเรื่อยๆอะค่ะะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับขอสอบถามได้ไหมคะว่าอาการตอนถูกกะเทาะอีโก้อัตตาของ Twin Flame เป็นอย่างไรโอ้โหคำถามนี้ดีนะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์บอกเลยนะคะว่าการกะเทาะอีโก้อัตตาของ twin เนี่ยเบื้องต้นเดี๋ยวอาจารย์จะพูดก่อนว่า twin เนี่ยค่ะโดยปกติใช้ความเชื่อหรือวิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะมนุษย์เราเนี่ยเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ เพราะฉะนั้นการที่เราลงมาเกิดแล้วมี twin เนี่ยเราย่อมทำกรรมร่วมกันไว้ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดี อาจารย์เคยพูดเรื่องไงคะว่าความรักในรูปแบบ twin มันจะเป็นความรักของเป็นคู่กรรมผสมคู่บุญบารมีเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเป็นคู่บุญกันเนี่ยเราต้องแก้กรรมกันก่อนว่าเราทำอะไรร่วมกันอย่างเช่นเราเก็บกรรมอะไรในใจไว้ เวลาที่เรากระเทาะอีโก้อัตตาหรือสะท้อนเขาเรียกว่าเป็นกระจกอะค่ะ คุณเก็บอะไรไว้ข้างในในจิตวิญญาณหรือในหัวใจของคุณนะว่าคุณไม่ชอบคนแบบไหน คุณเกลียดคนยังไง หรืออดีตคุณเคยโดนกระทำแบบไหน อย่างเช่นไม่ชอบคนเจ้าชู้ ไม่ชอบคนโกหก ไม่ชอบคนหักหลัง หรือเราไปทำเขาอะไรอย่างเงี้ย มันมันจะมีการเก็บกรรมในใจไว้ เขาเรียกว่ากรรมในใจ หรืออีโก้อัตตาที่เราคิดว่ามันเป็นของเรา ตั้งแต่ชาตินี้หรืออดีตชาติอะค่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นตัวตนเก่า มันเป็นคนเวอร์ชั่นเก่า หรือว่าเป็นกรรมเก่าที่เราเก็บเอาไว้ว่าเราเป็นคนอย่างนี้อย่างนั้นบางคนนะคะ หรือทุกคนนั่นแหละ อดีตชาติเราเคยเป็นคนแบบไหน ชาตินี้เกิดมาเราก็ยังมีนิสัยเดิมติดอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเจอ twin มันเป็นข้อดีตรงที่ว่าเจอกันเพื่อกระเทาะตัวตนของกันและกันนะคะ ให้เป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นดีที่สุด คนเวอร์ชั่นดีที่สุดของ twin คือเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง อย่างเช่น คิดดีทำดีพูดดี ไม่ตัดสินใคร รู้จักคำว่ารักไร้เงื่อนไข รู้จักคำว่าการให้อภัยเป็นยังไง การให้ความรักโดยไม่คาดหวังเป็นแบบไหน ความรักในรูปแบบ twin คืออะไร โดยเฉพาะคำว่ารักไร้เงื่อนไขโดยที่คุณจะไม่อยู่ในความกลัวเลยอะค่ะ คุณจะอยู่ในพื้นฐานความรักเท่านั้น รักในรูปแบบที่ว่าทำอะไรให้ทุกคนทั้งโลกเนี้ยได้หมดโดยที่เราไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะให้อะไรเรากลับ แค่เราทำแล้วทำให้พวกเขามีความสุขแค่เนี้ยเราก็ดีใจแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะทั้งเราทั้งเขาเนี่ยเป็นคนอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราแบบไม่ได้ขาดอะไรอะ่ะ เป็นคนรักตัวเองเป็น เป็นคนที่ มี energy แบบสูงที่สุดคือ energy บวกไปเลยโดยที่ไม่มีในทางเชิงลบแม้แต่นิดเดียวคือคุณจะไม่มีคำว่าตัดสินแล้วอ่ะคุณจะไม่มีคำว่ากลัวคุณจะไม่มีคำว่าคาดหวังอะค่ะทำเพื่อคาดหวังหรือคาดหวังให้อีกฝั่งให้อะไรคุณอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเรารักตัวเองมากพอค่ะเราจะไม่ต้องคาดหวังหรอกว่าฉันทำไปเธอต้องให้ฉันกลับไม่จำเป็นเพราะเราให้ตัวเองได้อยู่แล้วไงคะจนมันล้นออกมาให้คนอื่นได้แล้วเราให้พวกเขาโดยที่แบบแค่ให้พวกเขามีความสุขแค่เนี้ยไม่ใช่แค่ twin นะคะแต่กับคนทั้งโลกอะเราทำได้แล้วเวลาที่เราเห็นใครหรืออะไรต่างๆที่เขาเป็นคนยังไงเราจะได้แค่ดู ได้แค่มองแต่ไม่ตัดสิน ต่อให้คนเหล่านั้นจะเป็นคนแบบไหน เราจะใช้ความเข้าใจเป็นหลักว่ามนุษย์ทุกคนเขาเปลี่ยนได้ตลอดเวลา คือต่อให้วันนี้เขาจะเป็นคนไม่ดี แต่เราแค่เชื่อว่าฉันเชื่อว่าคนเหล่านี้เขาจะดีขึ้นได้ แต่เราต้องทำเป็นตัวอย่างยังไงล่ะ เราเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนเหมือนกัน มนุษย์ทุกคนไม่มีใครไม่เคยไม่ดีนะ เราจะมีมุมในสิ่งที่เขาเรียกว่ามีความมืดและขาวในตัว เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเอาความมืดบอดตรงนี้ออกไป แล้วเป็นคนที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นเห็นว่าฉันเป็นคนดีอย่างไร ฉันเคยเป็นคนแบบไหน แล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนเป็นคนดีได้ยังไง อาจารย์ถึงบอกว่าคนที่เป็น twin น่ะ คุณเป็นเวอร์ชั่นสุดคือคุณจะเป็นคนที่โคตรดีอ่ะ ดีในที่นี้คือแบบเป็นตัวอย่างที่ดี วางตัวดี ไม่ตัดสินใคร เป็นคนที่สามารถดึงให้คนอื่นขึ้นมากับเราได้ หรือว่าอยู่ใน energy บวกๆ พลังบวกๆ หรือว่าสามารถ manifest แล้วมันสร้างภาพได้จริงอะค่ะ twin ที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีคือคุณจะรู้เลยว่าประวัติของเขาอะจากที่แต่ก่อนเขาเป็นยังไง แล้วเขาสามารถสร้างให้มันเป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเนี่ย มันเป็นแบบไหน และโดยเฉพาะนิสัยของเขาหรือการมอบองค์ความรู้หรือ การที่พวกคุณใครก็แล้วแต่มาอยู่กับคนที่คำว่า twin แล้วเขา energy เขาบวกแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าได้รับพลังงานจากเขายังไงในเชิงบวกนะคะ ไม่ได้เชิงลบ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าการที่เราเจอ twin เนี่ย ก่อนที่จะกระเทาะอีโก้อัตตาหรือเป็นคนที่เวอร์ชั่นดี คุณจะทรมานมาก อาจารย์พูดตรงๆว่ามันจะเป็นกระจกสะท้อน กระจกสะท้อนในที่นี้คือสะท้อนอีโก้อัตตา สะท้อนโดยกระเทาะกระเทาะกระเทาะมันเหมือนตัวตนน้อยๆของเราจะอยู่ข้างในที่สุด แต่ว่าโดยรอบของเราเนี่ยมันเหมือนจุดเล็กๆของเราจะอยู่เป็นแสงสว่างคือจุดเล็กมากๆ แต่ภายนอกตรงนั้นนะที่เป็นวงกลมหลายๆชั้นน่ะเป็นล้านๆชั้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นกรรมทั้งนั้นเลยค่ะ กรรมที่เราสร้างตัวตนไว้ว่า ฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันเป็นคน introvert ฉันเป็นคนเกลียดคนแบบนี้ ฉันไม่ชอบคนอย่างนี้ นี่คือการตัดสินทั้งนั้นเลยนะ คือการวางตัวว่าเออเราเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์ทุกคนมันพัฒนาได้ทุกวัน เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา หรือถ้าเราทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ย เราจะพัฒนาตัวเองได้เสมอในทางเชิงบวกนะคะ ไม่ได้ทางเชิงลบ ต่อให้จะมีคนมาจัดเราตัดสินเราด่าเราหรืออะไรก็ตามเนี่ย เมื่อคุณผ่านบททดสอบอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยว่าเราเข้าใจพวกเขาไม่เป็นไร พวกเขาไม่รู้จักเราดีพอไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ตัวให้รู้นะ ว่าฉันเป็นคนแบบไหน เดี๋ยวเขาจะเข้าใจของเขาเองในสักวันนะคะ เราแค่ไม่ต้องเล่นอารมณ์กับเขาหรือใครก็ตามที่มาตัดสินเราก็ปล่อยเขาไป เขาคือเขาเราคือเรา มันคือคนละคนเนาะ อย่าเอาอารมณ์ของเขามาเป็นอารมณ์เราเด็ดขาด ถ้าเราไปเล่นกับพวกเขาแสดงว่าคุณไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นการเจอ twin เป็นตัวเร่งกระบวนการทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์ถึงบอกไงคะว่าการกระเทาะอีโก้อัตตาคือกระเทาะตัวตนของเรา อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ สมมติว่า twin คุณมาเจอกันแล้ว อันนี้เดี๋ยวต้องมีคำถามว่า twin คืออะไรอีกนะ ให้ไปฟังคลิปย้อนหลังนะคะว่า twin คืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมาฟังคลิปนี้แล้วกันเนาะ เพราะคนที่ฟังคลิปนี้คุณจะเข้าใจว่ากระเทาะอีโก้อัตตามันเป็น step ไหนละ เวลาคุณเจอ twin แล้วเนี่ย เขาจะสะท้อนตัวตนหรือสะท้อนเหตุการณ์ หรือสะท้อนอะไรที่เราเกลียดไม่ชอบ หรือเป็นคนที่ความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นคนอย่างนี้วะ นั่นแหละค่ะ อาจารย์ถึงย้ำเสมอว่าเวลาฝั่งตรงข้ามไม่ว่า feminine หรือ masculine ก็ตามสะท้อนในสิ่งที่คุณไม่ชอบ ให้คุณกลับมาที่ภายในของคุณว่าคุณมีอะไรอยู่ข้างใน บางคนนะคะเจอสถานการณ์โดยเฉพาะอาจารย์เนี่ยเจอสถานการณ์แล้วเข้าใจว่าเออกูหมดละโอเคเข้าใจละโอเคเราผ่านละโอเคเราไม่มีอะไรละคิดว่าฉันรักไร้เงื่อนไขได้ละแต่พอเจอเหตุการณ์อีกรอบหนึ่งอะอย่างเช่นเขาหักหลังนอกใจแทงข้างหลังหรือไปมี something ไปแลกพลังงานกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอาจารย์เข้าใจว่าเออโอเคฉันผ่านละเพราะมันเจอบ่อยจนความรู้สึกว่าโอเคเจอบ่อยจนชินละจนความรู้สึกว่าโอเคฉันฉันเข้าใจฉันฉันปล่อยวางแล้วฉันรู้สึกว่าโอเคไม่จัดเขาหรือว่าไม่เกลียดมันละผลสุดท้ายพอเจออีกมันยังมีอยู่เลยอะเออความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรายังมีความโกรธความเกลียดความแบบไม่ชอบใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเวลาที่เขาสะท้อนอะไรออกมาไม่ว่าจะ feminine หรือ masculine นะย้ำก่อนว่าทั้งสองฝั่งนั่นแหละสะท้อนอะไรออกมาในสิ่งที่เราไม่ชอบให้คุณกลับมาที่ตัวเองว่าอ๋อเรายังมีอยู่นี่หว่า เฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยแสดงว่าเรายังมีอะไรอยู่ข้างในอยู่อย่างเช่นเราเกลียดคนแบบไหนอ่ะเราไม่ชอบคนยังไงอ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามเขาแสดงพฤติกรรมไม่น่ารักอ่ะให้กลับมาดูที่ตัวเราว่าอ๋อแสดงว่าเรายังมีปมอยู่นี่หว่าแสดงว่าเรายังมีเขาเรียกว่าเด็กน้อยในใจหรือกรรมอะไรต่างๆโดยเฉพาะปมในใจตอนเด็กๆอาจารย์พูดตรงๆว่าตอนเด็กเราเจอปมอะไรที่เก็บเอาไว้เราจะลืมมันไปแต่พอเราเจอทวินเนี่ยมันจะขุดปมเหล่านั้นขึ้นมาแบบลื้อมาทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าการแก้อัตตาการแก้ปมในใจการแก้กรรมในใจเนี่ยเราจะแก้ในชาตินี้ก่อนพอชาตินี้เริ่มเบาๆบางลงใช่ไหมมันจะย้อนในอดีตชาติไปอีกอาจารย์เจอปมอะไรรู้ไหมคะในอดีตชาติอาจารย์เคยทำร้ายกันจนถึงขั้นเสียชีวิตอะแล้วอาจารย์เป็นคนทำร้ายเขาอย่างเงี้ยแล้วพอมาชาตินี้ปุ๊บโชคดีแค่ไหนแล้วที่ที่ไม่ยังไม่ได้อยู่ร่วมกันเพราะว่าไม่งั้นอาจารย์ทำเหมือนเดิมแน่ๆพอเราเริ่มแบบฟิลมันขาดเข้าใจคนอารมณ์ไม่มีสติไหมคะคือเวลาโมโหจัดแล้วความรู้สึกมันทำร้ายอะไรแบบนั้นได้เลยอาจารย์บอกในชีวิตคือไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลยนะแม้กระทั่งสัตว์อาจารย์ยังไม่เคยฆ่าเลยยุงยังไม่ตีมดยังไม่ฆ่าเขาเลยค่ะแล้วทำไมอาจารย์ถึงมีจิตใต้สำนึกเฮ้ยทำไมถึงอยากทำร้ายมันวะทำไมถึงอยากทำร้ายถึงขั้นให้มันเสียชีวิตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกมันแรงมากในชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้กับใครแม้กระทั่งอดีตอาจารย์เคยเจอคู่ karmic หรือเจอคู่กรรมคู่ soulmate อะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีวาระจิตที่จะทำร้ายใครขนาดนี้เลยนะแต่กับเขาเนี่ยที่แม้แต่ทางกายภาพเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยอะแต่พอมารู้ว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้กับเราอะแล้วมันมีความรู้สึกว่า กูอยากทำอะไรให้มึงจบชีวิตไปเลยหรือละสังขารมึงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความรู้สึกโหทำไมพอเรามีสติปุ๊บมาคุยกับตัวเราเฮ้ยเราเป็นอะไรวะอาจารย์ก็ถามให้เซลว่าสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ทำไมเราถึงแรงขนาดนี้ทั้งๆที่ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเป็นคนที่แม้แต่สัตว์ยังไม่ทำร้ายเลยนะธรรมชาติยังไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำคือไม่ทำอะไรที่ทำร้ายการฆ่าสัตว์การอะไรไม่ทำเลยอาจารย์ตั้งแต่เด็กๆนะคะคือที่บ้านเป็นคนต่างจังหวัดเนาะที่บ้านคุณแม่เนี่ยบ้านคุณยายเนี่ยเขาเลี้ยงไก่แล้วเอาไก่มาทำอาหารอาจารย์ยังไม่กินเลยกินไม่ลงคือความรู้สึกว่าจิตใต้สำนึกคือเรากินไม่ได้อะแม้แต่ตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ทานเนื้อสัตว์พอเริ่มทานหรือมันเผลอกินเข้าไปทานเข้าไปรู้สึกผิดทันทีคือความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเลยว่ะกูพลาดได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือจิตใต้สำนึกคือเราไม่ทำร้ายใครแต่ ทำไมกับ twin เราถึงมีความรู้สึกอยากจะชึดมันทิ้งอ่ะคือให้มันละโลกนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกเฮ้ยทำไมเราแรงขนาดนี้ Higher Self บอกฉันวางแผนมาดีดีแค่ไหนละที่ไม่ให้อยู่ร่วมกันถ้าอยู่ร่วมกันอาจารย์จริงๆค่ะ feel คือแบบความรู้สึกว่าอารมณ์สภาวะอารมณ์ทำไมมันรุนแรงขนาดนี้วะทั้งๆที่ชาตินี้เราเป็นคนไม่ทำร้ายใครแม้แต่ทั้งสัตว์เรายังไม่ทำแต่ทำไมเราถึงมีจิตใต้สำนึกที่มันเลวร้ายขนาดนี้อาจารย์ก็เลยคุยกับตัวเองว่าเราเป็นอะไรอ๋อพอรู้แล้วโอเค อาจารย์ถึงได้พูดไงคะว่าเวลาที่เรากระเทาะอีโก้อัตตาเวลาที่เราแบบเอากรรมในใจออกทั้งหมดแล้วในชาติเนี้ยมันจะย้อนในอดีตชาติด้วยแล้วความทรงจำเก่าๆภาพเก่าความจำเก่าอาจารย์เห็นแม้กระทั่งภาพว่าเราทำอะไรกันอดีตชาติคิดดูแล้วกันว่ามันแรงแค่ไหนคือแบบโอ้ my god คือแบบฉันแรงขนาดนี้เลยเหรอคือเราถึงขั้นแบบเคยทำอะไรรุนแรงกันถึงขั้น เสียชีวิตกันเลยขนาดนั้นอย่างดูข่าวสิคะรักมากเกลียดมากอาฆาตมากอะไรอย่างนั้นอ่ะอาจารย์ถึงพูดเลยว่าต่อให้เราจะเป็น twin แค่ไหนถ้าเรามีวาระกรรมหรือว่า feel เป็นมนุษย์ที่ยังไม่ตื่นรู้อ่ะเราจะทำอะไรได้โดยที่ไม่มีการยั้งคิดหรือไม่มีสติในการเตือนตัวเองอะค่ะว่าไม่ควรทำเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าเวลาที่เราปฏิบัติหรือว่าจิตเราอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะมีสติเตือนตัวเองตลอดเวลาไม่ได้นะเธอจะทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นะเธอจะทำร้ายหรือว่าต่อให้ feel ความโมโหแค่ไหนมันผุดออกมาเราก็จะดับให้ไวที่สุดถ้าคนมันทันวาระตัวเองหรือทันอารมณ์ตัวเองอะค่ะเราจะมีสติเตือนทันทีว่าไม่ได้นะอาจารย์ถึงได้คิดว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ทุกครั้งเวลาที่เจอบททดสอบหรือกระเทาะอีโก้อัตตาอาจารย์คิดว่ามันได้ของขวัญมันจะผ่านด้วยความเจ็บปวดก็จริงนะคะแต่เวลาที่เราปะทุออกมาแล้วเยียวยามันซะแล้วปล่อยวางมันไปคือสิ่งที่เราเกิดขึ้นเพื่อให้รู้ว่าอ๋อฉันยังเป็นคนแบบนี้นี่หว่าอ๋อฉันยังมีอะไรอยู่แบบนี้นี่อ๋อสิ่งที่เขาสะท้อนมาอ๋อแสดงว่าเรายังมีอยู่นี่หว่าคืออาจารย์ถาม Higher Self ทุกครั้งเวลาที่เจอบททดสอบหนักๆมากๆเนี่ยทุกคนมนุษย์ทุกคนรู้เลยว่าเวลาโดนหักหลังโดยการที่อีกครึ่งหนึ่งอีกคนนึงมันไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยมันที่สุดละของการนอกใจหรือเขาเรียกว่ามันเป็นการโดนหักหลังโดยการโดนนอกใจอะถูกไหมแล้วคู่อาจารย์เขาไปมีอะไรกับคนอื่นเขาคิดว่าอาจารย์มีซึ่งอาจารย์ไม่ได้มีเขาก็มีความกลัวของเขาเหมือนกันมันเลยสะท้อนกันไปกันมาแต่อาจารย์ย้ำเลยนะคะทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบให้จบที่เราเท่านั้นอันนี้อาจารย์บอกเทคนิคเลยแล้วกันว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ทำกรรมต่อไม่สานต่อโดยการที่ต่อให้เราโดนทำร้ายอะไรมากมายแค่ไหนจบที่เราซะอย่าไปสร้างกรรมต่อจากคนอื่นหรือสมมุตินะคะอาจารย์พูดง่ายๆในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่มีความรักเหมือนกันรักในที่นี้ไม่ใช่แค่รักแค่ twin นะแต่รักในรูปแบบ soulmate หรือ karmic ก็ตามในเมื่อทุกครั้งที่คุณโดนกระทำหรือทำอะไรที่ไม่ดีกับเราหรือมารู้ความจริงว่าเขาทำหักหลังเราก็ตามให้นึกไว้เสมอว่าเราเคยทำวาระกรรมกับเขาไว้เพราะฉะนั้นการที่เขาทำอะไรเราแบบนี้แสดงว่าเราต้องใช้กรรมของเราแต่ให้จบที่เราแล้วไม่ต้องสานต่อหรือถ้าคุณไปทำกับหรือว่ามีความโกรธเกลียดหรือทำกับโดยการประชดกันไปกันมาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคุณจะสร้างวาระกรรมเพิ่มแล้วชาติหน้าคุณก็ต้องมาแก้กันอีกแล้ว ผลสุดท้ายจะไปตกที่บุคคลอื่นที่เขาไม่รู้เรื่อง อย่างเช่น สมมติว่าคุณเจอคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนรักกันแล้วเขาไปมีคนอื่น คุณประชดโดยการคุณไปมีคนอื่นบ้าง แล้วถามหน่อยว่าบุคคลที่สาม สี่ ห้า หกที่คุณใช้พวกเขาเป็นเครื่องมือ เขามีความเกี่ยวพันอะไรกับพวกคุณ ที่คุณจะใช้พวกเขาเป็นเครื่องมือถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจบที่ตัวเรา จบที่เราเท่านั้น สมมุติถ้าคุณเจอบุคคลนี้ทำร้ายเราหรือเขาทำเรื่องไม่ดีกับเรา เราก็แค่อยู่ที่เรากลับมาที่เราเท่านั้นกับคนที่รักเต็งมากพอค่ะ คุณจะรู้ว่าการจบที่เราคืออะไร คือจบวาระกรรม โอเค เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเราคือเขาตัดสินเราอยู่ โอเค ถ้าฉันเป็นคนคิดดีทำดีพูดดี ฉันเชื่อว่าสักวันเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเราต้องเป็นคนดีให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด แต่ถ้าคุณเขาประชดเราโดยการไปมีคนอื่น เพราะเข้าใจว่าเราเป็น แล้วเราประชดกลับโดยการไปมีคนอื่นเหมือนกัน เขาจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาคิดคือเรื่องที่จริงและถูก เขาจะคิดว่าเออมึงเป็นอย่างนี้จริงนี่หว่า เพราะอะไรรู้ไหมเขาตัดสินเราเบื้องต้นถูกไหมคะ เขาคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีเขาเลยทำในสิ่งที่ไม่น่ารักใส่เรา แต่ถ้าเราไปทำกลับโดยการที่อ่าในเมื่อมีมึงมีคนอื่นใช่ปะกูก็มีมั่ง กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาคิดมันเป็นเรื่องถูกเขาคิดแล้วเออ ถูกแล้วที่ฉันเลือกคนอื่น หรือฉันเลือกไปมีอะไรกับคนอื่น หรือฉันเลือกคนอื่นเป็นคู่ชีวิตโดยที่ฉันไม่เอาเธอ เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้ค่ะ อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นเด็กน้อยที่ยังไม่โตหรือเขาเรียกว่า อี คิว และ ไอ คิว เราต้องรู้สภาวะอารมณ์ของเราว่าเราควรจะทำอะไรหรือแก้สถานการณ์ตรงนี้แบบไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือการเป็นคนดีสู้ไปเลย ถ้าเขาตัดสินเราปล่อยเขาเรากลับมาที่เรา เรากลับมาอยู่ในจุดของเราและเยียวยาตัวเองซะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะ โปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด สอง กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส หนึ่ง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  คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส สอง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  การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ
ช่วยกด subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะคะ ความรักดีๆอยู่รอบตัวเราเสมอ เป็นกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่โลกใหม่ โลกมิติที่ห้าไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ